เรื่องที่แล้วมาก็บ่ต้องห้องต้องให้ชีวิตเฮาเลือกเองได้ ใจเฮาเป็นพ่อเนี่ยต้องหนักปานภูเขาพุ่นเด้ เขาไปบวชนี่ เขาได้รักษา พระพุทธศาสนาของเฮาเด้ เฮายังขอ เกาะชายผ้าเหลืองเลย เจ้าของนะมีบุญ ปั่นบุญให้แม่ในเด้อ สู้
สู้ครับผม
โอ้สุดยอด สู้ไป ชีวิตคือการต่อสู้มันจะตาย ครับ ใช่ไหมลูก ครับ ครับ เนี่ยเห็นไหมคะ เพิ่งเปิดประตูบ้านให้แม่เข้าไป เจ้าเหน่ง เหน่งก็เลยอยู่คนเดียว ดีแล้วลูกผู้ชาย มันต้องแกร่ง มาลูกมา เหน่งต้องเป็นคนดีนะลูก ต้องขยันทำมาหากิน ต้นทุนชีวิตเรามาน้อย แม่ก็ไม่ใช่ว่าคนมั่งคั่งมาก่อน ต้นทุนชีวิตเรามาน้อย เราต้องขยัน แม่สร้างให้ตัวเองขยันทั้งที่ ก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปนะขี้เกียจแต่เราสร้าง ฉันต้องขยัน ฉันต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องนั่น ฉันจะต้องนี่ สู้
สู้ครับผม
โอ้สุดยอด สู้ไป ชีวิตคือการต่อสู้ มันจะตาย
ไม่มีอุปสรรคไม่ใช่ชีวิตครับผม
ใช่ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวคุณยายจะเล่าให้ฟังทั้งสองคนนะ คุณยายเนี่ยไม่มีลูกผู้ชายเลย เวลาบวชแล้วเขาบอกว่าถ้าจับชายผ้าเหลืองอย่างเงี้ย คุณยายจะได้ขึ้นสวรรค์ ต้องบวชนานๆนะลูกนะ ให้คุณยายได้จับชายผ้าเหลืองแน่นๆอย่างเงี้ยแน่นๆอย่างเงี้ยพอน้องอุ้มน้องอามเด้อ บอกที่แม่บอกไว้นะ จะต้องให้ลูกบวช เข้าใจบอก นั่นคืออนาคตเขา กอดใส่เอิกเจ้าของได้แต่ความอบอุ่นได้บ่ได้อนาคต เขาไปบวชนี่ เขาได้รักษา พระพุทธศาสนาของเฮาเด้ เฮายังขอ เกาะชายผ้าเหลืองเลย เจ้าของนะมีบุญ ปั่นบุญให้แม่ในเด้อ เข้าใจค่ะ คุณป้าเข้าใจว่าวิธีการช่วยเหลือคุณป้า วิธีการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แม่ถึงให้โอกาส แต่แม่จะบอกคุณครูทุกคนช่วย หนูให้ผ่านนะคะลูก กี่โมงถึงกลับมาบ้านไปกรีดยาง อ๋อ 5 ทุ่มกว่าถึงตี 2สู้ไหม อ๋อเก่งมาก นั่นคือกำลังใจ ที่แม่ตามมาหา ไม่ได้มาดุ มาให้กำลังใจ ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปเสมอ เลี้ยงน้อง น้อง ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตัวเองต้องลุกขึ้นมาช่วย เข้าใจไหม สู้ๆเก่งมาก เก่งมาก นักสู้ ถ้ามันบ่รอดนั่น ก็ให้พระพุทธศาสนาเฮาเลี้ยงซอยซะ ตัดใจเด้อลูกเด้อ เรื่องที่แล้วมาก็บ่ต้องฮ้องต้องไห้ ชีวิตเฮา เฮาเลือกเองได้ ใจเฮาเป็นพ่อเนี่ยต้องหนักปานภูเขาพุ้นเด้ สู้ โอ้ สุดยอด สู้ไป ชีวิตคือการต่อสู้ มันจะตาย ต้นทุนชีวิตเรามาน้อย แม่ก็ไม่ใช่ว่าคนมั่งคั่งมาก่อน ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปเสมอ สู้ๆ